นิยายเสียงวายเรื่อง Vampire Bond endless ภาคราชาแวมไพร์ เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงาน ฝากสนับสนุนผลงานและกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ ตอนที่สามสิบสอง หัวใจที่เจ็บปวดความรักที่แสนเศร้า ท่านเคยได้ยินคำสาปของตระกูลของบิดาท่านหรือไม่ ที่ว่าตระกูลอันบัสจะมีแต่ทายาทเป็นบุรุษเท่านั้น ดังนั้นตระกูลท่านจึงไม่มีทายาทเป็นผู้หญิงมาก่อนและคำสาปนี้ก็ได้สาปให้ลูกชายลุ่มหลงกันเองเพื่อให้คำสาปยังคงประทับอยู่ชั่วนิรันดร์ คือตระกูลของข้ามีคำสาปแบบนี้อยู่ด้วยงั้นหรือ ลูคิเซียเริ่มสนใจเกี่ยวกับความลับของตระกูลขึ้นมาเมื่อได้ยิน พอท่านลูริราได้เสียชีวิตลงท่านหญิงมารดาของท่านลูริราไม่อยากให้คำสาปของตระกูลทำลายลูกชายที่เหลืออีกสอง นางจึงให้ท่านลูรุสเป็นตัวแก้คำสาปโดยให้จอมเวททำพิธีให้ท่านลูรุสมีร่างกายเป็นหญิงอาศัยยาให้คงสภาพแล้วให้ใช้ชื่อลูริรา ถ้าอย่างนั้นคนที่อยู่ในคุกตอนนี้ก็คือลูรุสน้องชายของข้างั้นหรอ ลูคิเซียแสยะยิ้มกว้างอย่างน่ากลัว ในที่สุดเขาก็รู้ความลับของลูริราแล้วแถมยังเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมาก วิธีแก้คำสาปของตระกูลนั้นใช้ได้ผลใช่เขาไม่มีความรู้สึกอะไรกับลูริราเลยแต่ยกเว้นกับลูมอส อาจเป็นเพราะว่าลูคิเซียเกิดช่วงราหูอมจันทร์พลังด้านมืดจึงมีมากกว่า ทำให้การแก้คำสาปของตระกูลใช้ได้ผลแค่ครึ่งหนึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้คงจะมีเพียงลูริราคนเดียวเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ ไม่ใช่สิต้องเรียกว่า ลูรุส ชายหนุ่มร่างสูงในชุดคลุมสีดำนินยาวเดินสาวเท้าอย่างช้าๆไปตามบริเวณกำแพงในเมืองหลวงฮันเกรติสของนครฟรานเซินเวอร์ ที่คับแน่นด้วยผู้คนหลากหลายดูวุ่นวายยิ่งนักทำให้ชายหนุ่มไม่ค่อยพอใจเสียเท่าไหร่ เขาจึงต้องออกห่างจากความหนาแน่นของฝูงชนมายืนรอใต้ร่มเงาข้างๆกำแพงแทน ความร้อนอบอ้าวยิ่งทำให้ร่างสูงหงุดหงิดไม่น้อย ท่านมาหลบอยู่ที่นี้เองหรือท่านเจ้า เสียงหวานเอ่ยโอชิเรียที่อยู่ในชุดกระโปรงสีดำบานที่ตกแต่งด้วยลูกไม้สีขาวสวย ข้าเกลียดฝูงชน โอซิริสกล่าวแต่ก็ยังยืนพิงต้นไม้อยู่นิ่งๆก็ท่านอยากตามข้าออกมาเอง คือก็แค่อยากออกมาเห็นด้วยตาเท่านั้นเจ้าก็รู้อยู่ไม่ใช่หรือเงาดำทมิฬกำลังจะมา สิ้นคำเอ่ยบนท้องฟ้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆจากที่เป็นสีฟ้าครามสวยเริ่มมีหมู่เมฆสีเทาหม่นเริ่มเกาะกลุ่มและรวมตัวกัน ก่อนที่จะมีสายลมกรรโชกตามมาแสงแดดเริ่มถูกบดบังทีละเล็กละน้อย เริ่มแล้วสินะการบวงสรวงก่อนพิธีปลุกชีพท่านมาทาลอตโอชิเรียเอ่ย แม้เธอจะเป็นครึ่งแวมไพร์ก็ตามแต่ก็รับรู้ได้ถึงพลังมืดที่กำลังก่อตัว แล้วพิธีปลุกชีพท่านไม่ร่วมด้วยหรือ เจ้าก็ไปแทนข้ายังไงโอซิริสตอบอย่างไม่ลังเล หญิงสาวถอนหายใจก่อนจะเหลือบมองฟากฟ้าที่เริ่มปกคลุม คงได้แต่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามฟ้าลิขิต เมื่อท้องฟ้าเริ่มปรากฏเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านักล่าจึงต่างพากันเตรียมพร้อมกับการต่อสู้ที่ไม่อยากให้เกิด เพราะอีกสามวันก็จะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ซึ่งเหล่าปีศาจต่างมีอำนาจมืด พวกมันจะออกล่าและทำลายมนุษย์เพื่อไปเป็นอาหารและสังหารอย่างนึกสนุก เลวินซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นนักล่าปีศาจชยยาฉะเริ่มวิตกเช่นกัน ดวงตาสีม่วงล้ำจับจ้องฟากฟ้าที่เริ่มมีหมู่เมฆปกคลุมด้วยจิตใจไม่สงบ พลางนึกเป็นห่วงพวกลูมอสที่ออกเดินทางไปตามหาดาบ เลวินมีข่าวจากอิโรยาชายหนุ่มร่างโปร่งชะงัก ก่อนจะรีบเดินตรงมาหาเหยี่ยวข่าวประจำบาคูซีโอมือเรียวบางรับหนังแกะขนาดไม่ใหญ่มากมาเปิดอ่านด้วยแววตาสงบนิ่ง ข้อความเหล่านั้นชวนให้เขานึกถึงเรื่องที่ลูมอสเอ่ยการแก้แค้นลูคิเซีย เจ้าแน่ใจนะว่าข่าวนี้ถูกต้อง แน่นอนอิโรยาซะอย่างนางไม่มีพลาด เหยี่ยวข่าวเอ่ยอย่างมั่นใจก่อนจะทำลายเอกสารบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ต้องปกปิด เลวินมองข้อความด้วยใจที่ตื่นเต้นและนึกหวั่น ลูมอสเมื่อไหร่พวกเจ้าจะมานะข้ามีข่าวของลูคิเซียที่เจ้าจะต้องรู้ให้ได้ ท่ามกลางเสียงนกน้อยที่ขับขานเสียงน้ำในลำธารไหลรินพร้อมเสียงหมู่แมกไม้ที่โอนอ่อนไปมา ชายหนุ่มร่างสูงในตาสีฟ้ากำลังจับจ้องร่างของเด็กหนุ่มที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงนอน โดยมีอีจิสนั่งดูแลอยู่ข้างๆราซีซิสเดินเข้ามาหาอีจิสที่เพิ่งตรวจชีพจรของลูมอส เป็นอย่างไรบ้าง ลูมอสอ่อนเพลียมากข้าไม่นึกว่าเขาจะเป็นแบบนี้เลย อีจิสเอ่ยอย่างรู้สึกผิดซาลูนที่นั่งอยู่ริมขอบหน้าต่างจึงเดินเข้ามาหากระต่ายน้อย ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกนะอีจิสลูมอสแค่ยังปรับตนเองไม่ได้เท่านั้นเอง เอ๊ะหมายความว่ายังไง คราวนี้อัสซานเอ่ยถามบ้างเด็กหนุ่มเดินเข้ามาหาลูมอสที่ยังคงหลับตาสลบไม่ได้สติ คงเพราะกดดันตนเองมาตลอดตั้งแต่ความทรงจำกลับคืนแล้วได้บุคลิกใหม่ ที่ไม่ใช่อดีตและไม่ใช่ตอนที่สูญเสียความทรงจำจิตใจของลูมอสจึงยังปรับสภาพไม่ทัน แล้วลูมอสจะเป็นอะไรไหมราซีซิสขมวดคิ้วเรียวใบหน้าคมจับจ้องลูมอสอย่างเป็นห่วง คงจะไม่ตื่นง่ายๆอีกประมาณสองวันคงฟื้นซาลูนอธิบายอาการที่ร่างบางประสบ ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องออกเดินทางไปหาเลวินล่วงหน้าเพื่อไปแจ้งข่าว พอลูมอสฟื้นแล้วเขาจะได้ไม่เสียเวลา ราซีซีสเริ่มเก็บสัมภาระของตนอัสซานเห็นดังนั้นจึงรีบเดินเข้าไปหาร่างสูง งั้นข้าไปด้วย ไม่ได้หรอกนะลูมอสขาดพวกเจ้าไม่ได้หรอกราซีซีสห้าม แต่ข้า อัสซานเม้นริมฝีปากแน่นดวงตาสีเหลืองอำพันฉายแววสับสน ซาลูนสังเกตเห็นอาการของแมวผู้พิทักษ์ก่อนจะทำสีหน้าเคร่งเครียดเล็กน้อย พวกเจ้าไม่ต้องเถียงกันหรอก ตอนนี้ข้าให้พวกเจ้าออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เชิญพักผ่อนให้สบายกายเสียก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่าความกัน ซาลูนระบายยิ้มเมื่อเอ่ยจบก่อนจะเดินออกจากห้องพักไปอาซานทำสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนจะเดินตามซาลูนไปติดๆส่วนราซีซีสได้แต่นั่งทรุดตัวลงพื้นท่ามกลางสายตาของอีจีสที่นั่งเฝ้าลูมอสอยู่ พวกเจ้านะทำไมถึงได้ทรมานตัวเองแบบนี้นะ เด็กหนุ่มร่างโปร่งเรือนผมสีดำนินยาวหมัดรวบขึ้นเป็นหางม้า เร่งฝีเท้าเดินตามชายหนุ่มร่างโปร่งเรือนผมสีดำยาวเลยเอวลงมาที่ก้าวเดินอย่างช้าๆอัสซานเดินมาอยู่ข้างๆก่อนจะลดฝีเท้าลงซาลูนเหลียวมองแมวน้อยของเขาก่อนจะยิ้มเล็กน้อย ข้ารู้ว่าเจ้าคิดเช่นไรอัสซาน ท่านซาลูน อัสซานหน้าแดงอย่างเขินอายก่อนจะทำสีหน้ายู่เล็กน้อยที่ถูกจับได้ ข้าควรทำเช่นไรดีข้ารู้ว่าเจ้าทึ่มนั้นไม่ยอมรับความรู้สึกของข้าแน่ ใครว่าละเขาน่ยอมรับเจ้าอยู่แล้วซาลูนหยุดเดินก่อนจะหันไปมองแมวน้อยผู้พิทักษ์ แล้วทำไม เพราะเขาไม่อยากสูญเสียเจ้าไปยังไงล่ะราซีซีสของเจ้าเป็นคนดีนะแต่ว่า ซาลูนหยุดเอ่ยดวงตาสีเงินฉายแววหม่นหมองลงชั่ววูบยิ่งทำให้อาซานยิ่งสงสัย เจ้าควรจะตัดใจจากเขาดีกว่าเพราะข้าไม่อยากให้เจ้าเสียใจไปชั่วชีวิต คำพูดของซาลูนทำเอาแมวน้อยตกใจอย่างมากๆภายในใจราวกับถูกบีบจนจะแตกเป็นเสี่ยงๆหยาดน้ำใสไหลรินจากดวงตาสีเหลืองอำพันคู่งาม แม้จะไม่มีเสียงร่ำไห้ออกมาจากปากเรียวบางเลย อีวานที่ยืนเฝ้ามองดูสถานการณ์ห่างๆอยู่ตลอดได้ตัดสินใจเดินเข้ามาหาแมวน้อย ที่ท่านจอมเวทเอ่ยเช่นนั้นต้องมีสาเหตุแน่ๆเจ้าก็รู้ว่าเขาสามารถมองเห็นอนาคตที่ไม่สามารถบอกใครได้ อีวานอบกอดอาซานอย่างช้าๆก่อนจะลูบแผ่นหลังอย่างปลอบโยน ดวงตาสีเหลืองอำพันฉายแหว่งหวังใยเจ้าตัวน้อยในอ้อมแขนที่ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นร่างของแมวน้อยเสียแล้ว แต่ทำไมอาซานในร่างแมวเอ่ยเสียงสะอื้น เจ้าก็ควรใช้เวลาที่เหลืออยู่กับเขาสิข้ารู้ว่าท่านจอมเวทต้องคิดเช่นนั้น จึงได้ห้ามมิให้ใครออกจากที่นี่ได้แล้วข้าจะช่วยพูดให้เจ้าตามเขาไป อีวานลูบขนสีดำนินอย่างเบามือก่อนจะก้าวเท้าเดิน เขารักและเอ็นดูอาซานอย่างมากราวกับเป็นพ่อลูก ซึ่งก็อาจจะใช่เพราะอาซานคือแมวที่เขาเก็บมาท่ามกลางความโหดร้าย ก่อนที่จะให้จอมเวทซาลูนชุบชีวิตในฐานะสัตว์ผู้พิทักษ์โดยมีเขาที่เป็นถึงเจ้าแห่งสัตว์พูดดูแล แสงแดดเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีส้มสาดส่องไปทั่วบริเวณลำธารใส ทอประกายแสงระยิบระยับดุจประกายอัญมณีสวย ชายหนุ่มร่างสูงเรือนผมสีน้ำผึ้งทองนั่งเหม่อมองทอดสายตายาวไกลไร้จุดหมาย หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องราวจากปากของจอมเวสซาลูนได้ไม่นาน ซึ่งร่างโปร่งเดินมาคุยกับเขาด้วยสีหน้าจริงจังก่อนหน้านั้น แม้ราซีซีสจะไม่เข้าใจจุดประสงค์ของอีกฝ่ายแต่ฟังจากน้ำเสียงนั้นคงไม่ได้ล้อเล่นอย่างแน่นอน อีกไม่นานท่านจะหายไปจากโลกใบนี้ข้าพูดเพียงเท่านี้ท่านก็คงรู้อยู่แก่ใจโปรดใช้เวลาให้คุ้มค่าเสียเถอะ นั้นคือคำพูดที่ยังวงเวียนอยู่ในสมองของเขาซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอด ราซีซีสเข้าใจในคำพูดเหล่านั้นเพราะศึกครั้งนี้เขาอาจจะต้องสละชีวิตก็เป็นไปได้ แต่ทำไมภายในใจถึงได้เจ็บขนาดนี้เจ็บจนไม่อาจจะขยับไปไหน การที่คนเรารู้ว่าจะต้องจากไปมันรู้สึกสิ้นหวังอย่างนี้เชียวหรือ การที่จะต้องจากใครไปสักคนมันรู้สึกปวดร้าวเพียงนี้เชียว ราซีซีสได้แต่ข่มตาเพื่อสงบจิตใจที่สับสน เจ้ามานั่งทำอะไรที่นี่หรือ เสียงทุ้มหวานที่คุ้นเคยเอ่ยถามทำให้ร่างสูงสะดุ้งก่อนจะเหลียวมองไปข้างๆดวงตาสีฟ้าราวท้องทะเลฉายแววปวดร้าวชั่ววูบก่อนที่จะเบี่ยงเบนสายตาไปทางอื่นเพื่อกลบเกลื่อน อีกฝ่ายที่อยู่ในร่างแมวสีดำสวยสง่าที่ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆเขา ข้าก็แค่อยากชมพระอาทิตย์ตอนตกดิน ราซีซีสพยายามควบคุมอารมณ์ที่อ่อนไหวไว้ลึกๆเขาไม่อยากโดนแมวหัวเราะใส่หรอกนะ ทั้งสองต่างนิ่งเงียบก่อนที่แมวน้อยจะใช้อุ้มเท้าเล็กปีนขึ้นไปนั่งบนตักของร่างสูงอย่างถือวิสาสะ ทำอะไรของเจ้ากัน ข้าแค่อยากนั่งตรงนี้อาซานเอ่ยเสียงเรียบแต่ภายในใจไม่ได้เป็นเช่นนั้น แมวน้อยเองก็มีความรู้สึกสับสนไม่น้อยเช่นกันจนร้องไห้ออกมาอย่างหน้าไม่อายก่อนหน้านั้น เจ้านี้นะทำอะไรตามใจตัวเองเสมอ ราซีซิสอมยิ้มอย่างขำขันทำให้อาซานที่อยู่ในร่างแมวหันไปมองอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกงอน ก่อนที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์นั่งบนตักหนาทำให้ราซีซิสตกใจไม่ใช่น้อย ข้าก็เป็นแบบนี้เสมอละเอ๊ะ อาซานสะดุ้งเมื่อจู่ๆราซีซีสก็ก้มหน้าลงแนบบนแผ่นหลังของเด็กหนุ่มก่อนจะใช้มือเรียวหนาโอบกอดอย่างอ่อนโยน อาซานรู้ว่าอีกฝ่ายดูแปลกไปเพราะตลอดระยะเวลาในการเดินทางมา ราซีซีสไม่เคยที่จะเข้าใกล้และโอบกอดเขาเช่นนี้เลย ความรู้สึกที่มากมายกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆพร้อมกับความเงียบ อาซานรู้สึกอึดอัดเหลือเกินกับบรรยากาศแบบนี้มันหดหู่และเศร้าสร้อย ทำไมนะคนที่โอบกอดเขาถึงได้มีความสิ้นหวัง มันเป็นเพราะอะไรกันที่ทำให้คนที่เขารักเจ็บปวดขนาดนี้จนเด็กหนุ่มไม่อาจจะปล่อยให้อีกฝ่ายเดียวดาย ราซีซีส อาซานเอนกายหันหน้าไปหาอีกฝ่ายทั้งทั้งที่เขายังนั่งบนตักแกร่งนั้น ดวงตาสีเหลืองอำพันฉายแววอ่อนโยนและห่วงใย ราซีซิสได้แต่ระบายยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ยากจะอ่านออก ครั้งหนึ่งข้าเคยคิดที่จะจุมพิตเจ้าแต่ก็ไม่กล้า ราซีซิสหวนคิดถึงตอนที่พวกเขาหลับพักผ่อนในโพรงรากไม้ใหญ่ ซึ่งชายหนุ่มรับรู้ได้ถึงการมาเยือนของอาซาน ข้ารู้และก็ได้แต่ลิ้นสักๆของแมว ราซีซิสเอ่ยชวนหัวเราะจนอาซานยู่หน้าอย่างรู้สึกงอน พลางนึกถึงตอนที่ตนเองกลายร่างเป็นแมวแล้วเลียริมฝีปากอีกฝ่ายแทน ตอนนั้นข้าอายเป็นเหมือนกันหนิแมวน้อยบอกปัดอย่างเขินอาย ก่อนจะหันตัวเข้าหาเพื่อเผชิญหน้ากับราซีซิสมือเรียวจับใบหน้าคมให้หันมาสบตาตนเอง แต่ตอนนี้ข้าอยากหน้าด้าน ไม่ดีหรอกมังอาซานราซีซิสเอ่ย ก่อนจะจับมือของแมวน้อยอาซานที่จับใบหน้าของเขาอาซานทำสีหน้าผิดหวัง เจ้าจะจุมพิตข้าไม่ได้หรอก แต่ขอให้ข้าเป็นฝ่ายจุมพิตเจ้าแทนแล้วกัน อาซานเบิกตากว้างเมื่อได้ยิน หัวใจเต้นรัวราวกับกลองจนแทบจะกระเด็นออกจากอกดวงตาสีเหลืองอำพันเริ่มคลอไปด้วยหยาดน้ำใส เจ้าร้องให้ทำไมกัน ราซีซิสใช้มือหนาปาดหยาดน้ำใสที่คลอเบ้าตาอีกฝ่ายอาซานได้แต่ระบายยิ้ม ข้าดีใจดีใจจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว ราซีซิสนึกขันกับการแสดงออกของอีกฝ่ายเขาเองก็ดีใจ ดีใจที่ได้รักอาซาน ดีใจที่เขายังมีชีวิตเพื่อได้รักใครอีกครั้งก่อนที่เขาจะจากโลกใบนี้ไป ร่างสูงก้มลงจุมพิตบนริมฝีปากบางอย่างอ่อนโยนแสดงถึงความรู้สึกมากมายที่เขาได้เก็บไว้ในส่วนลึกมาตลอด แม้ตลอดเวลาเขาจะพยายามหักห้ามหัวใจดวงนี้แต่ก็ไม่อาจจะหยุดยั้งมันได้ ถึงเขาจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยที่รั้งคนในอ้อมแขนด้วยการไม่อาจตัดใจถึงแม้จะรู้ว่าสักวันเขาจะต้องจากไป อัสซานคงต้องเสียใจไปชั่วชีวิตแน่ๆความรักช่างแสนหวานและขมขื่นเสียจริง ความหอมหวานละมุนซาบซ่านไปทั่วร่างกายดุจรสชาติของไวน์แดงที่กลมกล่อม ลิ้มรสทีละนิดให้ปลายลิ้นสัมผัสถึงความหอมหวานที่ไม่อาจลืมเลือน มันน่าเศร้านักหากจะต้องปล่อยสิ่งนี้ให้เดียวดาย แม้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ซึ่งลับขอบฟ้าจะลดเลือนหายไปพร้อมกับหมู่ดวงดาวที่สุกสว่างบนฟากฟ้าสีน้ำเงินเข้ม แต่นั้นก็ไม่อาจจะประทับใจไปได้มากกว่าฉากที่คนทั้งสองจุมพิตด้วยความรัก จนกระต่ายน้อยอีจีสในร่างมนุษย์ถึงกับหลั่งน้ำตายามเมื่อเฝ้ามองพวกเขาอยู่ริมหน้าต่างห้องที่ลูมอสนอนหลับไหลอยู่ ข้างกายเขาก็มีชายหนุ่มร่างโปร่งเรือนผมสีเงินยาวสลวยไม่แพ้อีจีส เจ้าร้องไห้เพราะอะไรหรืออีจีส โยฮันเอ่ยถามเสียงเบาเมื่อเห็นสัตว์ผู้พิทักษ์สายรักษาหลั่งน้ำตาอย่างเศร้าโศก ตอนเห็นสหายรักพลอดรักกับชายหนุ่มข้างธารน้ำใส จนภูตแห่งลมอดสงสัยไม่ได้หรือว่าอีจีสก็ชอบราซีซีส แต่นั้นต้องตกประเด็นไปเพราะโยฮันรู้มาว่าอีจีสมีใครบางคนอยู่ก่อนแล้ว ข้าสงสารอัสซาน อีจีสเอ่ยตอบพลางใช้มือเรียวบางเช็ดหยาดน้ำใสที่ไหลอาบแก้ม สาเหตุที่ทำให้กระต่ายน้อยรู้ถึงชะตากรรมที่แสนเจ็บปวดของทั้งคู่นั้น ก็เพราะบังเอิญไปได้ยินเรื่องที่จอมเวสซาลูนเอ่ยกับราซีซีสตอนที่กำลังยกถังน้ำมาเปลี่ยนให้ลูมอส ซึ่งนั่นก็ทำให้อีจีสได้รับรู้ความจริงบางอย่างที่แสนเศร้า เจ้าจะไปสงสารแมวนั้นทำไมกันก็ดูเขาออกจะรักกันดีออก โยฮันเอ่ยอย่างเซ็งๆพลางเอามือเกยขอบหน้าต่าง นั่งมองคนทั้งสองที่ยังกอดกันกลมราวกับว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันตลอดกาลแบบนั้น เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองแหละว่าทำไมข้าถึงต้องหลั่งน้ำตา อีจิสเอ่ยอย่างมีเงื่อนงำทำเอาภูตแห่งลมฉงนใจอย่างมาก ถัดจากห้องนอนของลูมอสไปยังห้องเก็บหนังสือซึ่งอยู่สูงขึ้นไปอีก ชายหนุ่มเรือนผมสีดำนินยาวสลวยดวงตาสีเงินฉายแววห่วงใย เขาเฝ้ามองทั้งคู่กำลังพากันเดินหายเข้าไปภายในเรือนใหญ่ ท่านคิดจะทำอะไรของท่านกันแน่นะท่านจอมเวสซาลูน อีวานเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจแมวร่างใหญ่สีดำนินคล้ายเสือกำลังนั่งทิ้งกายอยู่บนโต๊ะเอกสารที่ติดอยู่กับริมระเบียง ซาลูนหันมามองเจ้าแห่งสัตว์ภูตซึ่งเป็นทั้งเพื่อนญาติและน้องชายของเขา เจ้าก็น่าจะรู้นะอีวานว่าข้าคิดจะทำอะไรเจ้าคงรู้กฎของสัตว์ภูตดียิ่งกว่าข้านี่ ซาลูนแย้มยิ้มก่อนจะเดินเข้าไปค้นหาเอกสารต่อปล่อยให้อีวานที่บัดนี้กลายร่างเป็นมนุษย์ แต่ยังคงนั่งบนโต๊ะอยู่ทอดสายตามองท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งเต็มไปด้วยหมู่ดวงดาวแข่งกันพราวแสงระยิบระยับ ใช่ข้ารู้ดีแต่เจ้าคิดจะทำสิ่งนั้นเพื่ออาซานจริงๆหรือว่าเจ้าต้องการฆ่าพวกเขาทั้งเป็น อีวานเอ่ยน้ำเสียงแผ่วเบาลงเพราะรู้จุดประสงค์ของซาลูนดี กฎพิเศษที่เหล่าสัตว์ภูตมีกันทุกคน การให้ชีวิตใหม่ จบตอนที่สามสิบสอง จากพี่สาวกลายเป็นพี่ชายลูริราคือลูรูส เรือนักล่าผมทองแล่นหนักแล้วเรือแวมผมแดงล่ะ แวมผมแดงได้คู่กับแมวแน่นอนเขาหนีไม่พ้นแมวแต่แมวตัวใหญ่สักหน่อย หากชื่นชอบผลงานกดซับกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ